โอเคก็ พบกันอีกครั้งวันนี้ เราตัดสินใจแล้วเรามีการตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่าง หลังจากที่ ล่าสุดเราเล่นเพลง แอตแลนติก หลายคนจะงงเล่นตอนไหนไหนคลิปไม่มีเลย อืม คือมันเป็นอย่างนี้นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยร้อน อุ้ยอุ้ยพลาดพลาดพลาด อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ๊ย อุ้ย อุตส่าห์ผ่านตรงนั้นแล้ว นี่โอ้ยกูเล่นมา ห้าสิบเอ็ดครั้งห้าสิบเอ็ดครั้งกูเพิ่งผ่านมันครั้งแรกแต่กูมาแตกตรงหลังให้กูตื่นเต้น What the fuck ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ๊ยอุ๊ย นั่นแหละคุณ สิ่งที่พวกคุณได้ดูไป นั่นคือความพยายามของเรา ความพยายามที่ล้มเหลวของเรานะ ก็ ไม่เป็นไร ในเมื่อมันยังไม่ผ่านเนี่ย เราก็คิดว่ามันน่าจะไม่ผ่านในอีกเร็ววันหรอก พูดอะไรวะ มันน่าจะยังไม่ผ่านใน เออ เชื่อไหมเถอะ โอเค เราก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ในเมื่อฝีมือเรามันยังไม่ถึงขั้น เราก็ เราก็จะ จะนี่ จะ จะเรียงเพลงใหม่ ให้มันแบบว่าไล่ระดับความยากให้เลย เราจะเริ่มเล่นตั้งแต่ เพลงแรก แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเพื่อที่แบบว่าฝึกมือไง ฝึกมือ เพลงแรก งั้นวันนี้เพลงแรกก็เป็นเพลง To You ของพี่ยุน พูดตรงว่าไม่เคยฟังเพลงนี้ แต่ว่าเพลงฟังดูง่วงนอนมากจะหลับไหมนะ เล่นเล่นไปหัวฟาดแล้วจะ โอเค เพลงน่าจะไม่ยาก เพลงน่าจะไม่ยาก เดี๋ยวขอพลิกโทรศัพท์ดีโอเคให้หน้าจอมันหมุน โอเค ไม่ยากหรอกใช่ไหมพี่ยุน นี่เพลงเพลงแรกมัน <laughs> คือเล่นไม่ได้ first time นี่จะทำยังไงวะ แต่ว่า first time เนี่ยนะ ถ้าพูดเนี่ยจะทำไม่ได้ก็ไม่พูด <laughs> พูดทีไร first time ไม่ได้ทุกทีเลย นะ มา ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  พี่ยุนนี่อยู่เกิร์ลเจนใช่ไหม อืม จริงๆแล้วเรา เราเมนพี่เต็บ เราเมนทิฟฟานี่ แต่ว่าพี่ยุนก็เป็นคนที่เรา แอบมอง แอบนอกใจพี่เต็บมา <laughs> บ่อยๆ แต่เพลงนี้ ก็เคยฟังจริงๆก็เคยฟัง แต่เพลงง่ายจัง เริ่มง่วงแล้วอะว่าเพลงนี้ยากแล้วล่ะ เริ่มง่วงแล้วอะฟังแล้วเริ่มเริ่มตาจะปิดแล้ว แต่เพลงไหนที่เราบอกว่าฟังแล้วง่วงอะแปลว่าเป็นเพลงดีนะ คือแบบว่า เพลงที่ฟังแล้วมันทำให้เราหลับได้อะ คือมันดีเลย คือถ้าเพลงที่ฟังแล้ว หน้านิ่วอะนั่นแหละแปลว่าเพลงมันเริ่มแปลกๆแล้ว <sighs> เปิดฟังก่อนนอนก็คือฝันดีกู๊ดไนท์เลยอะ เฮ้ยอย่าโน้ตเยอะอย่าโน้ตเยอะเดี๋ยวหลุด พี่ยุน อย่าโน้ตเยอะ <laughs> โน้ตเยอะโน้ตเยอะโน้ตเยอะพี่ยุนหยุดก่อนพี่ยุนหยุดหยุดโอเคผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบมีจังหวะหลุดแล้ว จบยัง จบแล้วมั้งจบแล้ว <sighs> เพลงพอแล้วเนี่ย เกิร์ลเจนอะเนาะ เฮ้ย first time เนี่ย ถ้าไม่พูดอะ ถ้าไม่ขี้โม้อะก็ first time ได้ เออ เออ อืมแต่กดติด perfect ธรรมดาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะมันปกติต้องโชว์หน้าจอมันไม่ทันเลยไงไม่ทันอีกแล้วไม่เคยทันเลยเลย ไม่เคยกดทันเลยโอเค ก็นั่นแหละ จบละ จบละ อืม จบแล้วก็ไปสิอยู่ทำไมล่ะวะ